กัดนะครับนี่เรามาตีในคลองข้างบึงนี้ดูนะ กัดแล้วนะครับกัดแล้วนะครับ อยู่นะครับ <laughs> ได้แล้วนะครับ นี่นะฮะตัวแรกของเรามาแล้วนะครับ แต่ว่าได้จากในคลองนะครับไม่ได้ได้จากบ่อนะ นี่นะไซส์สวยเลยนะ นี่นะครับ นี้มาตีในคลองนี้นะ มันเป็นคลองติดบ่อนะครับที่น้ำเข้าออกบ่อนะ นี่นะฮะ ตีในบ่อไม่